แนะนำซิมเน็ตรายปีนะครับ ปัจจุบันนี้พวกค่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือรายเดือนก็ตาม ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้โทรศัพท์พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยให้มันราคาสมเหตุสมผลหน่อยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับซิมเน็ตรายปีเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ โดยปัจจุบันนี้ซิมเน็ตรายปีก็จะมีเครือข่ายหลักๆ อย่าง True dtac แล้วก็ค่าย K4 นะครับที่เป็นเจ้าของซิมเทพ Angel นั่นเองนะครับว่าแต่ซิมเน็ตรายปีแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ตัวไหนเหมาะกับใครเนี่ยมารับชมไปพร้อมกันนะครับ เรามาเริ่มที่ซิมเน็ตประเภทแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นซิมเน็ตที่ได้เน็ตไม่จำกัดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้จะเหลือแค่ 3 รูปแบบเท่านั้นเองนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหซิมเน็ตรายปีเนี่ยเน็ต unlimited เนี่ยมีเพียบเลยแต่ปัจจุบันเหลือแค่ 3 รูปแบบเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือซิมเทพทอนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นซิมที่อยู่กับคนไทยมานานนะครับ เป็นซิมที่ให้ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 15 เมกะบิตต่อวินาที เครือข่ายเนี่ยเป็นเครือข่าย True นะครับ เน็ตเนี่ยใช้งานได้ไม่จำกัดเลย เมื่อเปิดใช้งานปุ๊บก็จะใช้งานได้อยู่ที่ 1 ปีนะครับ ตัวซิมเทพทอเองเนี่ยนอกเหนือจากจะได้เน็ต 15 เมกไม่จำกัดแล้วเนี่ยนะครับ ยังได้ในการโทรในเครือข่ายนะครับ ก็จะเป็น True กับ dtac เนี่ยครั้งละ 15 นาทีนะครับ เมื่อครบ 15 นาทีปุ๊บ มันก็จะตัดสายไปก็โทรใหม่ได้นะครับ ส่วนโทรนอกเครือข่ายเนี่ยโทรไป AIS หรือว่าไปเครือข่ายอื่นๆเนี่ยจะได้เดือนละ 60 นาทีนะครับสำหรับราคาของซิมเทพทอนะครับหรือว่าซิมเน็ต 15 เมกความเร็วไม่จำกัดเลยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 ถึง 2,800 บาทนะ เมื่อหารออกมารายเดือนก็จะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 230 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าตัวซิมเทพทอเนี่ยเหมาะกับใครนะครับหนึ่งเลยเหมาะกับคนที่ใช้เน็ตคนเดียวนะครับ ใช้เน็ตต่อเดือนปริมาณเยอะๆ ดูซีรีส์จัดๆนะครับ ประมาณว่าวันหนึ่งดูซีรีส์ประมาณ 2-3 ตอนก่อนนอนนะครับ ดู YouTube ดูวิดีโอบ่อยๆ ใช้เน็ตแบบมหาศาลเนี่ย ก็ซิมเทพทอน่าจะเหมาะสมนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นซิมเทพ 6 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ก็อันนี้จริงๆมันเหมือนซิมเทพทอเลย เพียงแต่ว่าราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับ ความเร็วเน็ตของซิมเทพ 6 เมกก็ตามชื่อนะครับ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 6 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ บนเครือข่ายของ TrueMove H นั่นเองนะครับ เน็ตเนี่ยใช้งานได้ไม่จำกัดเลย แล้วก็โทรได้ True dtac เนี่ยครั้งละ 15 นาทีนะครับ ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนโทรนอกเครือข่ายเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 60 นาทีเช่นกันนะครับ ราคาก็จะถูกลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 2,300 บาทนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ 190 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่ถึง 200 บาทนะสำหรับซิมเทพ 6 เมกนะครับ แต่ถามว่าซิมเทพ 6 เมกนี่เหมาะกับใครนะครับ แน่นอนเหมาะกับคนที่ใช้เน็ตเยอะนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตคนเดียว เพราะว่าถ้าไปแชร์ hotspot เนี่ยความเร็วเท่านี้ผมว่าไม่เพียงพอนะ เน้นดูวิดีโอสั้นอ่ะ พวกวิดีโอ TikTok นะครับ หรือว่าดู YouTube ที่ความละเอียดไม่ได้สูงมาก เช่น 720p นะครับ หรือว่าดูพวก Netflix ที่ความละเอียด HD อยู่ที่แพ็กเกจที่เราสมัครนะครับ เพราะว่าความเร็วประมาณ 6 เมกเนี่ยมันดู HD กำลังดี ถ้าเกิดว่าดูเป็น Full HD อาจจะต้องมีการ buffer หรือว่าอาจจะต้องรอโหลดสักนิดนึงนะครับ หรือในกรณีที่ไปใช้กับกล้องวงจรปิด ใช้กับพวกอุปกรณ์ IoT ต่างๆ อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะสำหรับซิมเทพ6เมกนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันต่อเน็ตตลอดเวลา แล้วยิ่งบางคนที่ต้องดูกล้องตลอดเวลานะครับซิมเทพ6เมกก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นซิมเทพที่เน็ตไม่จำกัดตัวสุดท้ายคือซิมเทพ Angel นะครับ อันนี้เป็นเครือข่าย K4 นะครับก็คือเป็นผู้ที่ไปเช่าบริการเครือข่ายจากทาง NT มาอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีคือได้เน็ตความเร็ว 15 เมกนะครับ ความเร็วไม่จำกัดเหมือนกันเลย แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยครั้งละ 15 นาทีนะครับ เหมือนกันเลย คือไม่จำกัดแล้วว่า True dtac AIS หรือโทรไปไหนก็ได้ จะได้ครั้งละ 15 นาที ที่สำคัญคือจุดเด่นคือราคาถูกมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท ถามว่าซิมเทพ Angel เนี่ยดูดีมากๆเลยแต่เหมาะกับใครนะครับ แน่นอนอย่างแรกที่สุดเลยคือที่บ้านเนี่ยจะต้องสามารถรับสัญญาณเครือข่ายของ NT ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ครอบคลุมการใช้งานเหมือนอย่างพวกซิมเทพทอหรือซิมเทพ6เมกอันนี้อาจจะต้องดูให้ดีก่อนนะครับว่าในพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยเครือข่าย NT เข้าถึงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเครือข่าย NT เข้าถึงเนี่ยซิมเทพ Angel เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆนะ เพราะว่ามันตกปีละประมาณ 1,500 บาท ต่อเดือนเนี่ยประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ที่ NT อยู่ถึงก็จะเป็นในเมืองนะครับ แล้วก็พวกปริมณฑลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่แนะนำสำหรับตัวซิมเทพ Angel นะครับ ต่อให้มันจะดูคุ้มมากแค่ไหนก็ตาม ซิมรายปีประเภทถัดมาที่เราจะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นซิมรายปีที่ได้เน็ตความเร็วสูงและแต่ว่าจะมีปริมาณอินเทอร์เน็ตให้ใช้จำกัดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนเราเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของคนไทยนะในการใช้อินเทอร์เน็ตต่อ 1 เดือนนะครับอยู่ที่ประมาณคนละ 60 กิกะไบต์นะ เพราะฉะนั้นพวกซิมเทพพวกนี้ถ้าในกรณีที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วไป ผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัวแรกเลยเราจะมาเริ่มที่ซิมเทพ Fast 70 นะครับ อันนี้เป็นเครือข่ายของทาง TrueMove H เหมือนเดิมเลย ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ของซิมตัวนี้คือ 1,000 เมกะบิตต่อวินาที หรือเอาง่ายๆก็คือเทียบเท่ากับซิมปกติทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจรายเดือนแพ็กเกจเติมเงินธรรมดาก็ส่วนใหญ่ความเร็วประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตที่ให้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 70 กิกะไบต์นะครับ มาพร้อมกับคุณสมบัติในการโทร True dtac เนี่ย ฟรีครั้งละ 15 นาทีนะครับ แล้วก็โทรนอกเครือข่ายเนี่ยนาทีละ 1 บาท ต้องบอกก่อนว่าซิมเทพ Fast 70 เนี่ยสถานะมันคือซิมเติมเงินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะต้องมีการโทรไปนอกเครือข่ายก็จะต้องเติมเงินเข้าไปในเบอร์ด้วยนะครับ โดยราคาของซิมเทพ Fast 70 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,100 บาท ผมหารออกมาได้แล้วเนี่ยถ้าคิดว่าต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 175 บาทเท่านั้นเองนะครับ ข้อดีของตัวซิมเทพ Fast 70 คือความเร็วมันไม่จำกัดนะครับ เหมาะกับการเป็นซิมหลักในมือถือนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตเหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะ ที่บ้านอาจจะมี Wi-Fi หรือว่าที่ทำงานอาจจะมี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ออกข้างนอกก็ใช้อินเทอร์เน็ตดู YouTube เล่นโซเชียลปกติ หรือเป็นคนที่แบบเล่นเกมข้างนอกสถานที่อย่างเงี้ย การใช้ซิมเน็ตที่มีความเร็วสูงก็ได้เปรียบคนอื่น หรือจะเป็น ไรเดอร์นะครับที่จะต้องใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตในการกดรับงาน ตัวนี้ก็ดูเหมาะสมนะ เพราะว่าต่อเดือนก็เติมเงินทิ้งไว้นะครับในการที่จะโทรเข้าโทรออกอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวซิมเทพ Fast 70 นะครับ อีกหนึ่งประเภทนะครับก็คือซิมเทพ Max Speed นะครับอันนี้เป็นเครือข่าย True เหมือนกันนะครับตัวนี้ความเร็วสูงสุดเท่ากันเลยที่ 1,000 เมกะบิตต่อวินาทีอ๋อผมลืมบอกไปนะที่ความเร็วสูงสุด 1,000 เมกะบิตต่อวินาทีเนี่ยจะเหมาะกับการทำงานบนเครือข่าย 5G เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่ใช้งานรวมถึงโทรศัพท์หรือบางคนเอาไปใส่ในพวกเราเตอร์เนี่ยอาจจะต้องเป็นเวอร์ชัน 5G นะครับ ตัวนี้เนี่ยซิมเทพ Max Speed เนี่ยจะได้ความเร็วลดลงมาหน่อยนึงอยู่ที่ 60 กิกะไบต์นะครับ ก็หายไป 10 กิกะไบต์เมื่อเทียบกับซิมเทพ Fast 70 แต่จุดเด่นของมันคือสามารถโทรได้ทุกเครือข่ายเนี่ยฟรีครั้งละ 15 นาทีนะครับ โดยราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 2,300 บาท ก็หารออกมาแล้วตกเดือนละ 190 บาท ราคาอาจจะสูงกว่าซิมเทพ Fast 70 เล็กน้อย แต่ตัวนี้น่าจะเหมาะกับไรเดอร์อย่างจริงจังและเพราะว่า จะได้เน็ตที่เร็วในการรับงานได้นะครับ สามารถโทรทุกเครือข่ายได้ครั้งละ 15 นาที สามารถโทรไปหาลูกค้าได้ครั้งละ 15 นาที หรือว่าอาจจะเป็นคนส่งพัสดุที่จะต้องโทรหาลูกค้าเป็นประจำซิมตัวนี้ดูน่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะได้เน็ตเร็วด้วยได้โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ อีกหนึ่งประเภทนะครับที่อยู่ใน category เดียวกันละกันสำหรับตัวซิมเทพ Turbo X100 นะครับ จริงๆ dtac เนี่ยเขาก็มีซิม X100 หลาย ๆ ตัวนะ แต่ว่าซิมเทพ Turbo X100 เนี่ยผมเอามารวมกับประเภทที่ 2 เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ความเร็วสูงสุดของเขาอยู่ที่ 100 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ได้ปริมาณของอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 60 กิกะไบต์นะ จริง ๆ มันคือซิมเทพ Max Speed รุ่นลดทอนสเปคเลย แต่ถามว่าความเร็ว 100 เมกะบิตต่อวินาทีเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานไหมบอกเลยว่าเพียงพอนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เป็นรุ่น 4G หรือว่าเราเตอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวใส่ซิม 4G อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเพียงพอแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ 4G บ้านเราเนี่ยเอาแบบมาตรฐานเลยไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิน 100 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้จุดเด่นในเรื่องของ ราคาที่มันถูกกว่า เพราะว่าตัวซิมเทพ Turbo X 100เนี่ยราคาประมาณ 1,600 ถึง 1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ คิดออกมาเป็นรายเดือนก็ตกเดือนละประมาณ 170 บาทนะครับ โดยการโทรนะครับ ซิมเทพ Turbo X 100เนี่ยจะโทร True dtac เนี่ยฟรีครั้งละ 15 นาที ส่วนโทรนอกเครือข่ายเนี่ยจะได้เดือนละ 60 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นซิมกลางๆที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่โทรศัพท์เป็น 4G หรือว่าเอาไปใส่พวกเราเตอร์ที่เป็นตัว 4G นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวซิมเทพ Turbo X 100นะครับ มาถึงซิมเน็ตรายปีกรุ๊ปสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่ จำกัดทั้งตัวความเร็วจำกัดทั้งปริมาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่า เมื่อหารราคาออกมาต่อเดือนแล้วก็ยังถือว่าราคาถูกอยู่ดีนะครับ มันก็จะมี 2 ค่ายหลักๆ ก็คือ dtac กับ True จริงๆ มองเป็นค่ายเดียวกันก็ได้นะครับ dtac เนี่ยจะเป็นซีรีส์ X100 นะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงซิมเทพ Turbo X100 ไปแล้วใช่ไหมครับ dtac ก็จะมี dtac 20 X100 dtac 15 X100 แล้วก็ dtac Infinity X100 นะครับ 3 ตัวนี้จริงๆ รูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ เอาที่เหมือนกันก็จะมีปริมาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ที่ 100 กิกะไบต์ต่อเดือนเท่ากันนะครับ เรื่องของการโทรนะครับ ถ้าโทรในเครือข่าย True dtac เนี่ยโทรฟรีครั้งละ 15 นาที ถ้าโทรนอกเครือข่ายเนี่ยจะตกได้เดือนละ 60 นาทีนะครับ เหมือนกันเลย แต่ความแตกต่างจะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น dtac 20 x 100 เนี่ยก็จะมีความเร็วอยู่ที่ 20 เมกะบิตต่อวินาที ตัวนี้ความเร็วก็จะสูงกว่า 15 เมกะบิตต่อวินาทีเล็กน้อยนะครับ ถามว่าตัว 20 เมกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปเป็น hotspot แชร์ได้ไหม ผมว่าถ้าใช้สัก 2 คนถือว่าโอเคอยู่ แต่ก็ต้องดูปริมาณของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเน็ตให้ใช้แค่เดือนละ 100 กิกะไบต์เท่านั้น โดยรวมผมว่าเป็นซิมที่ดูคุ้มค่าประมาณนึงเลยนะครับสำหรับตัว dtac 20 x 100 ส่วนราคาของซิม dtac 20 x 100 นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,100 บาทนะครับ หารออกมาต่อเดือนก็ประมาณ 175 บาทครับ ถัดมาเป็นซิม dtac 15 x 100 นะครับ ตัวนี้ก็ได้เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 บาทนะครับ หารออกมาก็ตกเดือนละประมาณ 165 บาทครับ สุดท้ายจะเป็น dtac Infinity X 100 นะครับ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 6 เมกะบิตต่อวินาที แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีปริมาณให้ใช้ประมาณ 100 กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ ราคาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 1,600 ถึง 1,700 บาท หารออกมาก็ตกเดือนละประมาณ 140 บาทนะครับ ซีรีส์ของพวกซิมเน็ต dtac X 100 พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเหมาะกับคนที่ใช้เน็ตเยอะกว่าปกติเล็กน้อย แต่อาจจะไม่ได้ต้องการอินเทอร์เน็ตที่ unlimited อยากจะลดค่าใช้จ่าย อยากจะใช้ราคาที่มันไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวนี้ก็ดูน่าสนใจแล้วก็เลือกความเร็วให้ที่ใช้ให้เหมาะสมเอา สมมุติว่า dtac Infinity X 100 ความเร็ว 6 เมกเนี่ยถามผมนะ ถ้าใส่กล้องวงจรปิดแล้วไม่ได้ดูกล้องตลอดเวลา ผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ ราคาไม่ได้สูงมากด้วย ใช้ต่อปีก็ตกเดือนละประมาณ 140 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วน dtac 15 x 100 กับ 20 x 100 อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย ถ้าเกิด 15 x 100 เนี่ยถามผมใช้คนเดียวนะ ก็โอเคนะครับ ดูวิดีโอได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือจะเป็นการ เล่นโซเชียลมีเดียพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วน 20 x 100 เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อาจจะมีการเล่นเกมออนไลน์ด้วย เพราะว่าเน็ตความเร็วสัก 20 เมกะบิตต่อวินาที ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการที่จะเล่นเกมออนไลน์แล้วนะครับ ฝั่ง dtac ไปแล้วก็จะมีฝั่งของ True บ้างนะครับ จริงๆของ True กับ dtac อ่ะถ้าเป็นตัว dtac X 100 กับ True เขาจะมีซิม True ที่เป็น True 20 เมกเทพทอ 100 กิก แล้วก็ซิม 6 เมก 100 กิกนะครับ พวกนี้มันเหมือนกันเลย เอามาเริ่มที่ตัวซิม True 20 เมกนะครับซิม True 20 เมกเนี่ยก็จะเป็นเครือข่าย True นะครับ ความเร็วคือ 20 เมกะบิตต่อวินาที ปริมาณให้ใช้คือ 100 กิกะไบต์นะครับ การโทรก็จะโทร True dtac ฟรีครั้งละ 15 นาทีนะครับ โทรนอกเครือข่ายก็อยู่ที่เดือนละ 60 นาทีนะครับ ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบกัน โปรต่อโปรนะครับของ True จะสูงกว่า dtac เล็กน้อยนะครับถ้าอย่างเป็นตัว True 20 เมกเนี่ยราคาจะประมาณ 2,100 ถึง 2,200 บาทนะครับหารออกมาตกเดือนละประมาณ 180 บาท ส่วนตัวซิมเทพทอ100 กิกนะครับง่ายๆเลยมันจะเป็นตัวซิมเทพทอตัวท็อปสุดอะที่ลดสเปคลงมาจากแต่เดิมเนี่ยซิมเทพทอมันจะ ให้เน็ต Unlimited ใช่ไหมครับพอเป็นซิมเทพทอ100กิกก็จะเป็นความเร็ว15 เมกแล้วก็ใช้งานได้อยู่ที่ต่อเดือนละ100กิกะไบต์นะครับตัวนี้ก็หารออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะตกเดือนละประมาณ175 บาทโดยตัวซิมเนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,100 บาทครับส่วนซิมสุดท้ายนะครับก็คือซิม6เมก100กิกนะครับของทาง True ก็ตามชื่อเลยนะครับได้อินเทอร์เน็ตความเร็ว6เมกะบิตต่อวินาทีนะครับจำนวนให้ใช้ต่อเดือนอยู่ที่เดือนละ100กิกะไบต์นะแล้วก็โทร True dtac ฟรีครั้งละ15 นาทีแล้วก็โทรนอกเครือข่ายได้เดือนละ60 นาทีนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,800 ถึง 1,900 บาทนะครับหารออกมาแล้วก็ตกเดือนละประมาณ158 บาทครับ สรุปภาพรวมนะครับซิมเน็ตรายปีเนี่ยเหมาะกับใครนะครับอย่างแรกเลยคืออาจจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเบอร์เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนทุกปีนะครับแล้วก็อยากจะลดค่าใช้จ่ายจริงๆพวกซิมเน็ตรายปีเนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดูคุ้มค่ากว่าทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือนด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามนะครับแต่ถามว่ามีตัวไหนที่แนะนำบ้างนะครับก็จะเป็นตัวเทพทอนะที่เป็นความเร็วเน็ต 15 เมกนะก็เน็ตไม่จำกัดนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ใช้เน็ตเยอะมากๆอ่ะในต่อเดือนต้องคำนวณดูนะครับว่าใช้เน็ตเดือนนึงเกิน100กิกะไบต์หรือเปล่าถ้าเกิดใช้เกินตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าหารออกมาแล้วเนี่ยตกเดือนละประมาณ230 บาทเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ใช้กับโทรศัพท์ก็ได้หรืออาจจะไปใส่พวกเราเตอร์ต่างๆบางคนอยู่หออาจจะไม่สะดวกติดเน็ตบ้านก็ใช้เป็นตัวเราเตอร์ 4G นะครับแล้วก็ใส่ซิมตัวนี้ก็พอที่จะใช้งานได้อยู่นะครับเชื่อมต่อกับพวกสมาร์ททีวีดูคอนเทนต์พวก Netflix อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราแพ็กเกจไม่เกิน Full HD ผมว่า 15 เมกก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเน้นใส่โทรศัพท์มือถือใช้เน็ตเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับเป็นตัวซิมเทพ Max Speed หรือไม่ก็ตัวซิมเทพ Fast 70 นะครับตัวนี้จะได้เน็ตความเร็วค่อนข้างสูงเลยยิ่งถ้าเกิดว่ามือถือเพื่อนๆรองรับ 5G นะครับความเร็วมันก็ไม่แพ้พวกซิมปกติเลยแล้วก็มีปริมาณอินเทอร์เน็ตให้ใช้ต่อเดือนเนี่ยเยอะอยู่นะขั้นต่ำก็คือ60 กิกะไบต์แล้วสำหรับตัวซิมเน็ต Max Speed นะครับแต่เกิดเป็นซิมเทพ Fast 70 ก็จะได้เน็ต70 กิกนะครับอันนี้ก็ระหว่างตัวซิมเทพ Fast 70 กับ Max Speed เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเน้นโทรหรือไม่เน้นโทรถ้าเกิดว่าไม่เน้นโทรผมว่าซิมเทพ Fast 70 โอเคเลยแต่ถ้าเกิดว่าเน้นโทรด้วยก็ลองดูเป็นตัวซิมเทพ Max Speed 60 กิกอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับส่วนซิมประเภทอื่นๆเนี่ยนะครับมันจะเป็น dtac X100 หรือจะเป็นตัว ซิม True ที่เป็น 20 เมกพวกเนี้ย มันต้องอยู่ที่ว่าการใช้งานของเราเนี่ยต้องรู้แล้วว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้งานเน็ตมากน้อยแค่ไหนจริงๆดูในโทรศัพท์มือถือได้นะครับว่าโดยเฉลี่ยเดือนนึงเราใช้เน็ตประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเอาค่ามาตรฐานเนี่ยต่อเดือนคนนึงเนี่ยประมาณ60กิกะไบต์เนี่ยผมคิดว่าซิมพวกนี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน 1-2 คนได้ประมาณนึงสบายๆนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ซิมไปใส่พวกกล้องวงจรปิดนะผมแนะนำเป็นตัวซิม6เมก100กิกผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับราคาไม่ได้สูงมากซิมที่เป็น6เมก100กิกก็จะมี2ตัวเลือกถ้าเกิดเป็นของ True ราคาประมาณ 1,800 ถึง 1,900 บาทถ้าเกิดเป็นของ dtac ก็คือเป็นตัว dtac Infinity X 100นะครับตัวนั้นก็จะประมาณราคา 1,600 ถึง 1,700 บาทก็ตกเดือนละประมาณ 140 ถึง 150 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของตัวซิมเน็ตรายปีกันบ้างนะครับข้อดีคืออย่างที่รู้กันเนาะว่าราคาถูกมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากแพ็กเกจที่ราคาสูงสุดเนี่ยซิมเทพทอต่อเดือน230 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าราคาดีมากๆแล้วก็ในตัวแพ็กเกจราคาถูกสุดเนี่ยประมาณเริ่มต้น140 บาทหารออกมาต่อเดือนผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือรายเดือนก็ไม่น่าจะได้อินเทอร์เน็ตราคาเท่านี้อยู่แล้วนะครับแน่นอนราคาที่มันถูกก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือตัวซิมเน็ตรายปีเนี่ยนะครับมันจะต้องเปลี่ยนซิมทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นอีกปัญหาหนึ่งก็คือถ้าเป็นกรณีที่เราต้องติดต่อลูกค้าเป็นประจำหรือว่าอาจจะต้อง มีการโทรศัพท์บ่อยๆบางทีต้องให้คนอื่นจำเบอร์เราอย่างเงี้ยอาจจะเป็นปัญหาได้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนซิมทุกปีนะครับแนะนำว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนซิมทุกปีจริงๆผมแนะนำว่าซิมเน็ตรายปีพวกนี้ใช้เป็นซิมเสริมใช้เป็นซิม2หรือว่าไปใส่ในเราเตอร์ 4G เราเตอร์ 5G พวกนี้ดูจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่านะครับถ้าถามผมนะพวกซิมเน็ตรายปีไม่ควรเอามาใช้เป็นซิมหลักนะครับก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลของซิมเน็ตรายปีที่รวบรวมมาให้กันในปี 2024 นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจซื้อซิมพวกนี้ต่างๆก็สามารถกดจากในตะกร้าได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ